โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Demo Kami Chronicles ครับ ยาวมากเลย
頑張れ炭治郎。
เกมดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละง่ายๆ ว่ากัน แพงก็แพง แต่ไม่มีซับไทย <laughs> เอาละ very hard เหมือนเดิม วันนี้จะเป็นตัวอะไร อยากเล่น อันนี้ไว้สุดท้ายผมอยากไว้พระเอกไว้สุดท้ายผมอยากเล่นครูพระครับ หรือรุ่นพี่กิยูชุดพระ กับ เอาเซนอิสึไปแล้วกัน support หรือเอาผู้หญิงไว้ดีกว่า เอาเซนอิสึไป ลูกน้องเซนอิสึเป็นลูกน้องเรา สู้กับแมงมุมก่อนเลย
遊んであげる。
สู้กับแมงมุม ไปที่ด่านแมงมุม แมงสมุม อสูรข้างแรม ลำดับที่ 5 ลุย ลุยกับแมงมุม มาดูสิ ถ้าสงบนิ่งเราจะใช้กับลุยได้หรือเปล่า อ้อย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 สงบนิ่ง
もう消えてよ。
เฮ้อไม่ได้ ไม่ได้แล้ว กังหันน้ำแล้วก็กระบวนท่าที่ 10ตีแน่เนี่ยแหละง่ายสุดแล้ว
やれやれ、さて。
ไม่ได้ไม่ได้
刻んであげるよ。
โอ้โหบังอาจบังอาจ กดไม่ติด
無
เฮ้อ
指導された
<coughs> ให้ตายเถอะ
逃げ場はない。
ขอจับทุ่มหน่อย
刻んであげるよ。
ฝ่ามืออรหันต์
うん、さて、
สงบนิ่ง ไม่สำเร็จวะมันต้องจังหวะมันต้องโจมตีเราอะ
バラバラに刻んであげるよ。刻んであげるよ。
ถ้าสงบนิ่งอะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ลองดู ไม่ได้ไหมมันไกลไป
遊びはおしまいだよ。
สงบนิ่ง
調子に乗らないでよ。
ติดเฉย มาดูอันติ
さて、刻んであげるよ。
อยากโดนอันติไหมนะจ๊ะ เอาไปเลย ปีส เฮ้ย มันป้องกันนะโอ้โห เสียดายสุด
もう消えて。
เดี๋ยวก่อน มันระเบิดพลังเลือดมันขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่ได้ละ ต้องจัดการทิ้ง เลยไม่ได้ตีอันติเลย
やれやれ。
สงบนิ่งก่อนกระบวนท่าที่ 11 สงบนิ่ง ซิง ไม่ได้นะ มันไม่โจมตีเรา
さて、終わりだ。バラバラに刻んであげる。
ถ้าเมื่อกี้เรากดนะ ถ้าเมื่อกี้เรากดนะ นี่ไง เอาเคนโดธรรมดาไป เพีย อะไรวะ ทำไมเราโจมตีแล้วทำไมมันไม่นี่น่ะ
ふん。
ปราณวารีกระบวนท่าที่10ปราณวารีกระบวนท่าที่11ยังไม่ติดไม่ติดกระบวนท่าที่11 สงบนิ่งเพื่อโดนมันสงบนิ่งกับ
逃げ場はない。刻んであげる。見るも無様だ。死ぬがいい。
ใยแมงมุมสังหาร
この糸は切れない。
มันดูใยแมงมุมมันดิ สงบนิ่ง สงบนิ่งแล้วก็โจมตีต่อได้ กังหันน้ำ เอ้า โอ้โหอันติเกอร์อีกแล้วว่า
惨めだね。
อันติเกอร์อีกแล้วว่า
刻んであげる。
นี่ไง ต้องโดนแล้วล่ะ ไหนมาดูซิ
生徒指導室に来い。
อะไรไปเจอกันที่ห้องแนะแนว
なんとか言ったらどうだ。
ให้ไปเจอที่ห้องแนะแนวทำไม
勝負あり。
<laughs> ทำไมไม่พูดอะไรสักอย่าง ปีด
やれやれ。
ในที่สุดก็เห็นอันติ
さ
เข้าไปเพี้ยแล้วก็สงบนิ่ง
バラバラに刻んであげる。
อะไรวะ
この糸は切れない。
อุตส่าห์สงบนิ่งสักใกล้ไม่สำเร็จ
お前の体を細切れにしてやる。
โอ้โหชนใยแมงมุมไม่ได้อีก
そろそろ死に、こんなに腹が
อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างแล้วเลือดเต็มหลอดเลย
久しぶりだよ。ふん。
กังหันน้ำ โอ้โหช่วยก่อนใจเย็น มันแปลงร่างมันไม่กระเด็นเลยไม่กระเด็นแล้ว อ้าว อายเลยเขินเลย
逃げ場はない。
เขินเลย
さて。
นี่แน่จับทุ่มหน่อย ฝ่ามือกิยูฝ่ามือกิยู
刻んであげる。
ซิง ว่าไงล่ะ
逃げ場はない。
โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว
うん。
สงบนิ่ง เดี๋ยวก่อนนะเราอยากจะสงบนิ่ง
さて、無様だね。
ทำอะไรจ๊ะ
うん。
ไม่สำเร็จ มันไม่สำเร็จ
弱いね。
ขอเวลานอกขอเวลานอก
さ、刻んであげる。
ยังจะโดนอีกยังจะโดนอีก
お前はもう許さない。
ปล่อยให้สนุกมามากพอแล้ว ปล่อยให้สนุกมามากพอแล้วมา
やれやれ。
สงบนิ่งกระบวนท่าที่11 ไม่สำเร็จ
こっちだ。見るも
นี่ไงเพี้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวอันติไม่ติดเดี๋ยวรอ
見るも無様だ。
เข้ามาหาเราแล้วเรากดอันติดีไหม
せ。
กันติเพี้ย
後で生徒指導室に来い。
เนี่ย ไปเจอฉันที่ห้องแนะแนวทำไมไม่พูด <laughs> อะไรสักอย่าง ทำไมคุณไม่พูด
勝負あり。そこまで。
กระเด็น ปีปี <laughs>
我妻。
อะไร
髪黒くしてこいって言っただろうが。
เอ้าแล้วทำไม มันต่อย <laughs> คือได้ A เหรอแล้วก็เลยต่อยไอ้เนี่ยเซนอิสึอะไรวะ อะไรวะงง เดี๋ยวตาต่อไปเราลองชนะ ให้ได้ S จะต่อยเซนอิสึไหมเฮ้ยทำไมต่อยเซนอิสึวะ แปลกดี เอาเซนอิสึไป
服装チェックします。
ดูดิถ้าเราได้ S ต่อไปครับ
戦いの
อสูรข้างขึ้น อสูรข้างขึ้นลำดับที่3อาคาซะอาคาซะ เฮีย เราจะต้องชนะ เพื่อไม่ให้เซนอิสึอ้าวมาถึงก็โดนต่อยเลย ทำไมตอนจบเซนอิสึมาโดนต่อย กังหันน้ำ มังกรนี่แน่ไร้จุดจบ ปราณวารีกระบวนท่าที่10มาดูกัน ท่าสงบนิ่งของเรา ไม่สำเร็จไม่เข้ามาใช่ไหม ไม่เข้ามาเข้าเอง มา ต่อยเหรอต่อยทำไมนี่นะ ฝ่ามือกิยูเข้ามาเลย กระบวนท่าที่11ไม่สำเร็จอีกแล้ว โอ้ยโดนต่อยโดนต่อย เวลานอกก่อน เฮ้ยอ่ะอันติ ซิง ว่าไงพ่อหนุ่ม เหมือนเดิมเจอกันที่ห้องแนะแนว <laughs> เป็นอะไรทำไมไม่พูด ถอยก่อน ไม่พุ่งเข้ามา นี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นไงท่าเคาน์เตอร์ของฉัน ฉันชอบมากเลยท่านี้ นี่ฉันชอบมากเลย ขอให้เข้ามาเลยไม่ว่าปีศาจหน้าไหน ไม่ว่าปีศาจหน้าไหนแต่ถ้ามันจับทุ่มก็ไม่ได้ เข้ามา ไม่สำเร็จไม่สำเร็จก็ฟันธรรมดานี่แหละ เอาไปกระบวนท่าที่10มังกรพลานโลซันเฮ้ยนั่นมันอะไรละ อะไรวะ ใจเย็นอยากโดนเคาน์เตอร์สวยงามใช่ไหม ไม่สำเร็จ สำเร็จไหมมันรู้มันรู้ มันรู้มาก มันรู้มาก ไม่สำเร็จเฮ้ยเลือดมันขึ้นเว้ยโอ้ sorry sorry เลือดมันขึ้น เลือดจงกลับมาเป็นที่เดิม เลือดจงกลับมาเป็นที่เดิมว่ามาตั้งท่า รอเป่านกหวีดปีส เรียบร้อยลาก่อน
後で生徒指導室に来い。
เจ้าอาคาซ่า เงียบ แค่บอกให้เจอที่ห้องแนะแนวทำไมไม่พูด <laughs> ทำไมไม่ตอบคำถามฮะ
3本目
เข้ามา วิชา counter attack แปว หรือจังหวะมันไม่ได้วะ จังหวะมันไม่ได้วะ นี่แน่ นี่แน่ กังหันน้ำรู้จักไหม กังหันน้ำรู้จักไหม ป้องกันเหรอ ป้องกันมากนักใช่ไหม กังหันน้ำไปอีก กังหันน้ำอีก มา counter attack ไม่สำเร็จ counter attack ไม่สำเร็จ ใจเย็น พิง ไม่สำเร็จแล้ว เพราะมันมาจับเราหรือเปล่า มานี่ ไม่ก่อน เดี๋ยวก่อน เอาไป โอ้ย ระเบิดเยอะ ระเบิดพลังเยอะเหลือเกิน ระเบิดทำไม ระเบิดทำไม มา เดี๋ยวจะเป่านกหวีดเรียก เป่านกหวีด ปี๊ส ลาก่อน เนี่ย ให้ไปเจอที่ห้องแนะแนว ทำไมไม่ ไป กระเด็นติดรถไฟเหมือนเดิม ไม่ได้เอสนะ เพราะเลือดเราลดขนาดนี้ ปิดปิส อีกแล้ว โดนอีกแล้ว <laughs> เอ้ย ก็ได้เอสอะ ทำไมมันต่อยเซนิสึวะ <laughs> เออ ก็ น่าตลกเว้ย เซนิสึมันโดนต่อยเว้ย เดี๋ยวคราวนี้เอาไปเอาเซนิสึไปละ เออ ขนาดได้เอสนะ เอาทันจิโร่ไปนะ เราจะต่อยทันจิโร่ไป <laughs>
今日も頑張ろう。
สู้กับอสูรไปแล้วใช่ไหม คราวนี้มาสู้กับผู้หญิง
検証させてもらいます。
สู้กับผู้หญิง มาดูว่าอันติสู้กับที่แมปโรงพยาบาล เรียกว่าโรงพยาบาลเนาะ ที่ไว้พักฟื้นตัว ไม่รู้ว่าอันติของกิยูมันจะเปลี่ยนไปไหมนะ ถ้าสู้กับผู้หญิง พอเมื่อกี้มันตบหน้าเลยนะ ฝ่ามือตบหน้าเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย บัก ใจเย็นสิจ๊ะ ใจเย็นสิจ๊ะ ถึงเป็นสาวน้อย แต่ก็ไม่ออมมือนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าดูถูกสาวน้อยเกินไป ไม่โดนจ้ะ เข้ามาจ้ะ สงบนิ่ง สงบนิ่ง ไม่นิ่งแล้ว ไม่นิ่งแล้ว โดนเสียบ และก็โดนทุ่ม โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ย อ้าว อ้าว เกลอ เกลอ ปานเกลอ เดี๋ยวก่อนดิ อุตส่าห์กระโดดหลบแล้ว แย่แล้ว คุณผู้หญิงครับ ผมแค่ออมมือไว้ให้แค่นั้นเอง
それでは
เอาใหญ่เลย
こちらから参りますね。
เอาใหญ่เลยนะ เอาใหญ่เลยนะ counter attack สวยงาม ไม่สวยงามแล้ว
少し。
counter attack ไม่แท็ก ไม่ถึก ไม่แท็ก ไม่ถึกไปแล้ว นี่แน่
徒指導室に来い。
<laughs> เนี่ยเจอที่ห้องแนะแนวแล้วก็เงียบเหมือนเดิม เนี่ยมีท่า มีอันนี้เพิ่มขึ้นมา
返事ぐらいしろ。
อ๋อถ้าเป็นผู้หญิงจะสับคอครับ ถ้าเป็นผู้ชาย จะฝ่ามือเข้าที่หน้า เอ้ยไงเป็นผู้หญิงจะ ตบต้นคอเป็นผู้หญิงจะตบต้นคอ สงบนิ่ง สงบนิ่งมันไม่นิ่งแล้วต้องรอเขาพุ่งเข้ามาแล้วเรากดนะเรากดเร็วมันไป สงบนิ่ง ก็ไม่ทันแฮะ
風紀は守られなければ。
ไม่ทันแฮะ
そのまま攻め続けてください。
ไม่ทันแฮะ นะสงบนิ่งดูสิ ซิง ไม่ติดเหรอ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยซึบ เฮ้ยซึบ
始めましょうか。
โอ้ยเกือบไปเกือบ ไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ยซอกอ๋อขวางได้ไงเนี่ย ขวาง สงบนิ่ง ไม่สำเร็จ
指導されたい。
นี่นะ อะไรกันอะไรกันเอาไปปีส
後で生徒指導室に来い。
<laughs> ปิดท้ายด้วยอันติซะงั้น เงียบ ทำไมไม่ตอบคำถามทำไมไม่พ
返事ぐらいしろ。
ูด ทำไมไม่พูด เข้ามา อยากเคาน์เตอร์ อยากจะเคาน์เตอร์แม่คุณ อ้าวเข้ามาอย่างนี้ก็เคาน์เตอร์ไม่ได้ละสิ ซิง
水風紀は守られなければならない。
อยากเคาน์เตอร์ ขอเคาน์เตอร์หน่อยอุ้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 ยใจเย็น เข้ามาสงบนิ่ง ไม่สำเร็จเอ้ย
指導されたようだ。
ทำไมสู้กับปีศาจยังเคาน์เตอร์สำเร็จเลย ฮะ ออมมือออมมือก่อนออมมือก่อนเนซึโกะมาทำไมล่ะจ๊ะ พี่อยากจะ counter attack
指導されたようだ。
counter attack <laughs> อะไรวะ ไม่สำเร็จ แย่สุดๆ
指導されたようだな。
เข้ามา โชว์
俺は
นี่แน่ในที่สุดในที่สุด ในที่สุดในที่สุดก็ติด
俺は風紀のために神明を賭して戦う。
ในที่สุดก็ติดขออีกที สวยดีมันสวยดี มันสวยดีคือรู้สึกว่าถ้าพุ่งเข้ามาแล้วเป็นท่าทุ่มมันจะไม่ work นะ
指導されたようだ。
จับตีนะ ไปไกลๆเข้ามา โดนเป่านกหวีดเป่านกหวีดปี๊ด
後で生徒指導室に来い。
ลาก่อน เรียกให้ไปห้องแนะแนวเหมือนเดิมเงียบ
風紀を守れ。
<laughs> จบแล้วครับสู้กับผู้หญิงไงสับต้นคอนะ
勝負あり。そこまで。
สับต้นคอพี่
返事ぐらいしろ。
นี่เอาภาพนี้ขึ้น
指導は以上だ。
อ้าว <laughs> มันไม่ต่อยทาจิโร่แต่มันต่อยไอ้นั่นวะ เซนอิสึวะ <laughs> ตลกดี เอาละครับ วันนี้กิยูเราก็มีท่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นใครดี เป็นชิโนบุมะ ไปละ ตัดจบแบบกันทุนไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ